ต้นนี้ครับจันทบุรี 9 มีหลายลูกด้วยกันครับ ตัดเหลือแค่ 2 ลูกครับ <laughs> ต้นนี้เอ็นบอกว่าผสมผสานใช่ไหมอาจารย์มีหลาย
ใช่ครับมีท่อนล่างกับท่อนบน <laughs> จริงๆตั้งแต่ข้างล่างเป็นต้นตอก่อนเสียบลง
ท่อนล่าง ต้นล่างต้นตอเนี่ยรอยเกี่ยวๆอยู่
ต้นตอ
พอท่อนนี้
แล้วก็ขึ้นไป
ต้นนี้ตรงนี้ลูกอะไรฮะพันธุ์อะไร
อันนี้จันทบุรี 9ท่อนนี้
จันทบุรี 9
แล้วก็ขึ้นไปอีกท่อนหนึ่งอันนี้คือจันทบุรี 3
3 หรือ 4
3ฮะ
อ๋อ
จริงๆคือ3นะจันทบุรี 4จะเป็นต้นนู้นต้นนั้นหลัง
อ๋อครับครับครับ
ครับแต่ว่า
ที่ออกลูก
คือจันทบุรี 9
ครับ
เพราะว่าไอ้จันทบุรี 3เนี่ยมันเพิ่งมาเสียบได้ผมสอนนิสิตน่าจะปีนี้น่าจะกำลังจะชน3ปีเนี่ย2ปีกว่าๆเพราะว่าเปลี่ยนหลายรอบเปลี่ยนตอนมาเปลี่ยนตอนลุงพรมาเมื่อหลายปีที่แล้วผมเปลี่ยนเป็นพวงมณีก่อน
อืม <laughs> อ่า
เสร็จแล้วก็คิดไปคิดมาไอ้พวงมณีมันน่า จะดูต่อไปน่าจะล้าสมัย <laughs> ผมก็เลยมาเปลี่ยนอีกทีนึงเป็นจันทบุรี
<laughs> อ่า
3ตอนนั้นสาเหตุที่ว่าเปลี่ยนเป็นจันทบุรี 3เพราะว่า ดูจากงานวิจัยเขาบอกระวังเกสรตัวผู้แข็งแรง
อ๋อ
ผมก็กะว่าต่อไปเผื่อตัวไหนในนี้เราเกสรตัวผู้ไม่แข็งแรงเอาเกสรตัวผู้เขาไปปัดผสมก็จะทำให้ติดลูกได้ง่ายในพื้นที่ตรงนี้
อืม อืมอืม
ครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันทนอากาศเย็นได้ดี
ครับ
ความชื้นสัมผัสไม่ต้องสูงก็อยู่ได้ดีผมก็เลยเอางั้นลองดูเอามาเปลี่ยน
อืมไหนๆก็คุยเรื่องผสมเกสรแล้วอาจารย์วันนั้นคุยจากอาจารย์เจนใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าทำหน้าที่ผสม
อาจารย์ก็ช่วยผสมตอนนั้น
เอาอะไรนะพ่อหนามดำ
ครับ
มาผสม
ครับ
มันจะทำให้เกิดพันธุ์ใหม่ไหมต่อไป
จริงๆคือเมล็ด
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเริ่มแรกยังไงนะ
มันเริ่มแรกก็คือ
การผสมเกสร
เวลาที่เราผสมเกสรข้ามพันธุ์เนาะ
อ่า
เราก็แน่ๆคือ เมล็ดของเขาที่เกิดจากผลนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะได้พันธุ์ใหม่แน่นอนจริงๆทุเรียนเนี่ยแค่เอาเมล็ดไปปลูกเนี่ยจากลูกเดิมผสมตัวเองมันก็ได้พันธุ์ใหม่อยู่แล้วนะทุกเมล็ดก็ไปปลูกก็ได้ต้นใหม่ก็คือกลายพันธุ์แล้วแน่นอนโดยส่วนใหญ่นะครับแต่การที่เราผสมด้วยละอองเกสรพันธุ์อื่นเนี่ย
อืม อืมอืม
เหตุผลหลักเพราะว่าหนึ่งเราต้องการให้มันติดผลได้ง่ายขึ้นเพราะบางพันธุ์เนี่ยละอองเกสรตัวผู้อาจจะแข็งแรงไม่มากหรือเจริญช้าอย่างเงี้ยครับเราใช้เกสรตัวผู้ต่างพันธุ์หรือพันธุ์ที่ละอองเกสรตัวผู้แข็งแรงมาผสมเนี่ยโอกาสที่จะติดผลก็จะเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆผลก็ทรงผลก็จะสวยขึ้นอย่างเงี้ยฮะอย่างหนามดำเนี่ยเป็นพันธุ์ที่พูดง่ายๆคือถ้าดูลักษณะโดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะเป็นทุเรียนที่ติดผลง่ายมาก
อืมมันดกนะมันดกมาก
โดยธรรมชาติของเขาติดผลดกมาก
อืม
แล้วก็ทรงผลสวยส่วนใหญ่ก็เต็มภูเกือบทั้งนั้นอ่ะ 4-5 ภูหมดต่อผลอย่างเงี้ย
อืม อืม
แสดงว่าความสามารถในการผสมเขาค่อนข้างดีผมก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเกสรตัวผู้มันก็น่าจะแข็งแรงด้วย
โอ
อย่างเงี้ยห้รือจันทบุรี 9เนี่ยก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ดูลักษณะคือติดผลง่าย
อืมอืม
ผลเจริญเร็วก็ลักษณะก็น่าจะคล้ายกันนั่นคือว่าลองเกสรตัวผู้ส่วนหนึ่งน่าจะแข็งแรงนอกจากเกสรตัวเมียนะฮะ
อืม
ก็เลยคิดว่าสองตัวเนี่ยน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่น่าจะดี
ครับ
ครับ
เอาเลยงั้นมันทุเรียนมันจะรสชาติมันจะเพี้ยนไหมจะกลายไหม เพราะว่าเกสรมันไม่ตรงกับต้นแม่ตัวเมียเออ
<laughs> อันนี้เนี่ยคือผมเคยให้นิสิตเขาทำงานวิจัย
หรือว่าเป็นการวิจัยทดสอบ
เป็นงานวิจัยทำมาแล้วทำในแปลงจริงๆมาแล้ว
อ่า
เมื่อเราปี 2562นะเป็นงานวิจัยของนิสิต
ครับ แล้วมันยังไง
ก็มีบางคู่ บางพันธุ์ที่จับผสมกันแล้วมีลักษณะบางลักษณะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอย่างเช่น ผสมไปแล้วสีเนื้อเข้มขึ้น
อื
หรือว่าเนื้อมีความเนียนละเอียดเพิ่มขึ้น
ม
แต่ว่าโดยลักษณะภายนอกในส่วนใหญ่จะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ลักษณะทรงผลผิวน้ำอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะคล้ายเดิม มีบ้างเหมือนกันบางคู่ที่ผสมไปแล้ว อาจจะมีลักษณะที่มันต่างไปนิดหน่อยแต่น้อยมากถ้าคนไม่ได้ชำนาญจริงๆดูไม่ออกหรือแม้แต่คนชำนาญบางทีก็เอ๊ะมันต่างกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะภายใน
อ๋อ ครับ
ที่จะเป็นสีเนื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ทุกคู่ผสมเป็นแค่บางคู่เท่านั้น
ครับ บางคู่
ที่เจอแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากจนแบบแตกต่างชัดเจน
อ่า
นะฮะเพียงแต่ว่าอย่าเห็นอย่างเช่นสมมติเราพันธุ์ชะนีอย่างเงี้ยเนาะกับพันธุ์หมอนทองผสมกันอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดเลยว่าถ้าชะนีเป็นแม่พ่อเป็นหมอนทองเนอะเอาเกสรตัวผู้หมอนทองมาผสมอย่างเงี้ยสีเนื้อมันอาจจะ
อืม
drop ลงความเข้มจากสีส้มนี้อาจจะเป็นแค่โทนสีเหลืองอย่างเงี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเป็นต้นแล้วก็พันธุ์อื่นๆก็เหมือนกันแต่เท่าที่ผมสังเกตดูในแปลงเนี้ยที่ใช้หนามดำผสมหรืออะไรเนี่ยอย่างมูซังคิงเนี่ย
อืม อืม อืม
ไม่เพี้ยนเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลย
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนกับลักษณะประจำพันธุ์ของมูซังคิงเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ว่าสีเนื้อ
เออ
ลักษณะของ เขาเรียกรสชาติหรือว่าตัว texture ของเนื้อก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะฮะ
อืม อืม
หรือว่าอย่างกบสุวรรณก็ยังเท่าที่ดูก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะแสดงว่า
ครับ
มันไม่ได้มีอิทธิพลเท่าไหร่จริงๆเนี่ยมันจะมีคำเฉพาะในเชิงวิชาการเราเรียกว่า senior effect
อืม
หรือว่าเขาบัญญัติว่าเป็นเดชบิดร
อืม
เดชบิดรนั่นคืออิทธิพลของเกสรตัวผู้คืออิทธิพลของพ่อที่ไปมีผลต่อผลของต้นแม่นะฮะ
อืม
ซึ่งในพืชหลายชนิดมีผลเยอะแต่ในทุเรียนเนี่ยเท่าที่ผมเจอเนี่ยไม่ได้เยอะมากจนเปลี่ยนไปแบบ เยอะเหมือนลูกผสมอะไรเงี้ยไม่เป็นนะแค่นิดๆหน่อยๆในบางลักษณะที่เปลี่ยน
อืมแต่ว่าช่วยติดผลดีขึ้น
แต่หน้าเรื่องที่พบชัดเจนก็คือเรื่องติดผลดีขึ้นแล้วก็บางลักษณะอย่างที่บอกสีลักษณะของเนื้อสัมผัส
ในความหมายของอาจารย์ อืม อืม
อาจจะเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยครับ
ตรงนี้ต่อไปจะมีการสรุปไปเรื่อยๆไหมครับสรุปให้ดูว่า
อันนี้ต่อไปจะเป็นคือมันมีงานวิจัยที่กำลังทำอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปีที่แล้ว
เหมือนงานวิจัย ที่กำลังทดสอบอยู่ อ่า
มีกระแสค่อนข้างดังเนาะที่ว่าทุเรียนที่ผสมอย่างเงี้ยฮะซึ่งอันเนี้ยต่อไปเนี่ยก็คือผมก็ทำอยู่ต่อเนื่องอยู่เรื่องนี้ทำต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ อืม สรุปว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เป็นข้อยุติสำหรับประชาชนเพียงแต่ว่าอาจารย์กำลังทดสอบทดลอง
ใช่คือ ใช่แต่จริงๆเนี่ยคือมีเกษตรกรหลายคน
ทำ
ที่เอาทำเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
ที่พบลักษณะบางลักษณะที่มันโดดเด่นที่แบบดีแล้วก็
อ๋อไปเป็นพันธุ์ใหม่
อาจจะเก็บไว้เป็นความลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทุเรียนสวนนี้
อ๋อ ก็คือวิธีนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นวิธีนี้คือเป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้ทำ
อีกเป็นวิธีหนึ่ง
นอกจากในเรื่องของการจัดการน้ำหรือการจัดการปุ๋ยที่พิเศษไปแล้ว
อืม
การผสมข้ามบางคู่ผสมอาจจะเป็นลักษณะเด่นของสวนนั้นเลยว่ามีลักษณะเฉพาะที่ใครทำได้ไม่เหมือน
อืม อืม อ๋อครับครับ โอเคเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เอาไอเดียตรงนี้ซึ่งเกษตรกรก็มีทำอยู่แล้วแต่นี่มอเกษตรก็ทำอยู่ด้วยก็ลองดูครับนะ
ครับ
ประมาณนั้นเลยละกันขอบคุณครับอาจารย์ประเด็นนี้